วันนี้คอเห็ดฟางต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เจ๊กุ้งมีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ใครที่เป็นคอเห็ดฟางเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ วันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่การเลือกเห็ดฟางกันก่อนนะคะ ท้ายคลิปมีเทคนิคดีๆการเก็บเห็ดมาฝากด้วยค่ะ ไปเริ่มที่การเลือกกันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ดอกเห็ดต้องใหญ่และสมบูรณ์ค่ะ ดอกเขานะคะต้องอวบต้องใหญ่และสมบูรณ์ค่ะ ผิวแห้งสนิทนะคะ ไม่มีความชื้นค่ะ สังเกตที่ผิวของเขานะคะ เจ๊กุ้งแยกเป็น2กองนะคะ ผิวต้องแห้งสนิทไม่มีความชื้นเลยล่ะค่ะ เลือกผิวขาวๆดอกตูมๆนะคะ ดอกไม่บานนะ เนื้อต้องแน่นและไม่เละค่ะ หลังจากที่เราเลือกได้เรียบร้อยนะคะ เทคนิคที่2ค่ะ เรามาดูการเก็บเห็ดกันค่ะ วิธีแรกของการเก็บเห็ดนะคะ จะเก็บได้ 2-3 วันค่ะ แช่ช่องผักธรรมดานะคะ ขึ้นอยู่กับความสดของเห็ดด้วยนะคะนำถุงพลาสติกนี่แหละค่ะ ถุงแกงนะคะ มาเจาะรูค่ะ แล้วก็นำกระดาษทิชชู่นะคะ กระดาษอเนกประสงค์นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปที่ก้นถุงได้เลยค่ะ อย่าลืมเจาะรูที่ถุงนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำหนังยางมารัดได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะเก็บได้ 2-3 วันค่ะ แช่ช่องผักธรรมดานะคะ วิธีนี้เก็บได้ 2-3 วันนะคะ ขึ้นอยู่ที่ความสดของเห็ดด้วยค่ะ แช่ช่องผักธรรมดานี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีที่2กันเลยนะคะ วิธีที่2นี้นะคะ สามารถเก็บได้หลายๆเดือนเลยค่ะ 2 เดือน 3 เดือนเก็บได้เลยนะคะ นำมีดนะคะ มาตัดส่วนที่สกปรกออกให้หมดเลยค่ะ ตามภาพนะคะ หลังจากที่เรานำส่วนที่สกปรกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเข้าครัวเปิดไฟตั้งหม้อเลยค่ะ วิธีนี้เจ๊กุ้งเคยเก็บถึง 3 เดือนมาแล้วนะคะ ยังใช้ได้ปกติดีค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ใส่เห็ดลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้มให้สุกแค่ 80% ก็พอค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เขาสุกง่ายค่ะ หลังจากที่เขาสุกเรียบร้อยนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องออกไปตลาดบ่อยๆนะ จากสถานการณ์ทุกวันนี้นะคะ นำเห็ดลงไปช็อกที่น้ำเย็นได้เลยค่ะ ตามภาพนะคะ หลังจากที่เราช็อกน้ำเย็นแล้วนะคะ ตักขึ้นพักไว้ได้เลยค่ะ นำใส่ถุงพลาสติกนะคะ ถุงแกงนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็นำไปใส่ในกล่องพลาสติกอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ แช่ที่ช่องแข็งเลยนะคะนำไปแช่ช่องฟิตเลยค่ะ เก็บได้นานแน่นอนเลยค่ะ เมื่อต้องการใช้เมื่อไหร่นะคะ ก็หยิบออกมาใช้ได้เลยค่ะ เจ๊กุ้งลองทำแล้วนะ ได้ผลดีแน่นอนเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ วิธีนี้นะคะนำไปแช่ช่องฟิตนะคะ อย่าลืมค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งตรงไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ